รู้แล้วว่าทำไมถึงรวยเปิดธุรกิจของหมอปลาทำเงินมหาศาลค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่หลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะสำหรับกระแสตอนนี้ก็คงจะหนีไปไม่พ้นหมอปลาโดยเขาเองนั้นก็มีผลงานให้ได้เห็นกันอย่างมากมายนะคะสำหรับหมอปลาหรือชื่อเล่นก็คือปา ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ เริ่มจากการที่เขาเนี่ยช่วยเหลือชาวบ้าน โดยคลิปหนึ่งที่โด่งดังมากๆคือคลิปที่ไปทุบศาลพระภูมิ พักหลังๆมาเขาก็เป็นที่รู้จักทางโซเชียลมากขึ้นแล้วค่ะต่อมาก็ได้มีการค้นหาและก็หลายคนเองให้ความสนใจเขาอย่างมาก วันนี้เราจะพาทุกคนนั้นไปชมนะคะสำหรับธุรกิจของหมอปลาค่ะนั่นคือดร.ปา ขายอาหารและเครื่องดื่ม มียอดผู้ติดตามกว่า สามแสนหกหมื่น เลย ภายในเพจมีการถ่ายภาพรีวิวและผู้ซื้อกับผลิตภัณฑ์ของเขา จากการตรวจสอบข้อมูลการดำเนินธุรกิจผ่านระบบ ดี บี ดี หรือ Data Warehouse ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์พบชื่อของหมอปลานายจิรพันธ์เพชรขาว ดำเนินธุรกิจในบริษัทอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือบริษัท ดร.พี อินเตอร์โปรดักต์จำกัดค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ สองเจ็ดศูนย์ทับหนึ่งเจ็ด ถนนราชดำเนิน ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง โดยจดทะเบียนตั้งแต่วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหาร เครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องสำอางทุกประเภท โดยทุนจดทะเบียนในปัจจุบันนั้นก็คือ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ รายชื่อกรรมการและผู้ถือหุ้นนั้นก็คืออิดแซ่เตี้ย สัดส่วนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามพันห้าร้อย หุ้น หมอปลาเองมีสัดส่วนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำนวน สามพันห้าร้อย หุ้น ทางด้านของวนิดาเบาไม้ผล สัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองพันห้าร้อย หุ้น และวิเชียรอุปนันท์สัดส่วนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน หนึ่งร้อย หุ้นโดยงบการเงินสินทรัพย์ รายได้กำไรต่อการขาดทุนนั้นยังไม่มีการรายงานค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ